ตอนที่พี่ปูเริ่มทำเค้กแรกๆค่ะ พี่ปูเดินเข้าห้างเพื่อที่จะไปหาซื้อเครื่องตีสักตัวนะคะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน คือมันละลานตาเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าอันไหนที่เหมาะกับเรา และที่สำคัญนะมันมีหลาย rate หลายราคามากเลย วันนี้พี่ปูก็เลยจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าพี่ปูมีวิธีการเลือกซื้อเครื่องตียังไง ให้ใช้งานได้คุ้มค่า ใช้ได้นานเกิน ห้า ปีต่อเครื่องตลอด สิบ ปีที่พี่ปูทำเค้กมา เครื่องตีนะคะจะมี สอง ประเภทนะคะ ก็คือเป็น hand mixer นะกับ stand mixer ตัว hand mixer ก็คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะ คือเราต้องถือทุกคน และเราก็ตีค่ะ เครื่องประเภทนี้นะคะ คือเขาจะเป็นมือถือ เขาจะมีหัวแบบนี้มาให้นะคะ เราก็แค่เสียบหัวเขาเข้าไป แต่ละรุ่นเขาก็จะมีล็อกอะไรแบบของเขานะคะ และเขาจะมีเลเวลเนาะในการตี หนึ่ง สอง สาม นะคะ เวลาใช้งานค่ะ เราก็จะเปิดสตาร์ทเนาะ แล้วเราก็ตีส่วนผสมในอ่างผสมแบบนี้นะคะ อันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง แล้วก็เบอร์สาม เห็นไหมคะว่าเขาจะมี step หนึ่ง สอง สาม เนาะ มันก็จะค่อนข้างแรงพอสมควรนะคะ อย่างรุ่นนี้พี่ปูมีเทอร์โบด้วย ปูจะใช้เครื่องแบบนี้ค่ะ ตอนแรกๆนะที่พี่ปูเริ่มต้นทำเค้ก อย่างเช่นถ้าพี่ปูแบบว่าทำชิฟฟ่อนอย่างเงี้ย มันตีเฉพาะไข่ขาวอ่ะ มันไม่กระเด็นกระดอนมากใช่ไหมแต่ถ้าใครทำ butter นะ เราต้องตีเนยกับน้ำตาลนะคะ ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะกระเด็นกระดอนมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะ butter มันขึ้นยากเนาะ และยิ่งถ้าเราใช้เนยสดในการทำอะทุกคน กว่าเครื่องนี้มันจะตีให้ฟูได้ มันใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะ เราก็ต้องมีเทคนิคในการที่ทำเนยให้มันแข็งนะ และอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ บางรุ่นเขาจะมีเป็นฐานแบบนี้มาให้ด้วยนะ บางรุ่นก็ไม่มีนะ แบบนี้ เพื่อให้เราแบบว่าประหยัดเวลาในการถือเขา ตัวนี้พี่ปูซื้อมานานแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน นี่แหละ ก่อนสังเกตเมื่อกี้ไหม เมื่อกี้มันหมุนเนาะ ตัวแกนตรงเนี้ยเขาก็จะหมุน แล้วก็ตัวเนี้ยเขาก็จะหมุนไปด้วยนะคะ มันก็จะช่วยให้ส่วนผสมเข้ากันมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เราก็จะต้องใช้พายคอยตะล่อมอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญนะ อยากจะแนะนำนะ ถ้าเกิดใครตีชิฟฟ่อนนะคะ แล้วแบบโถเขาเป็นแบบพลาสติก การตีชิฟฟ่อนนะคะ มันอาจจะต้องใช้แบบว่าโถที่มันสะอาดมากๆเนาะ บางทีไขมันมันติดแล้วแบบตัวพลาสติกเนี่ยมันล้างออกได้ไม่หมดนะ เวลาที่เราทำชิฟฟ่อนมันอาจจะตีขึ้นฟูได้ยาก ก็ต้องเลือกอุปกรณ์ในการใช้เนาะ เราอาจจะต้องใช้กระมังสแตนเลสนะ ช่วยในการตีไข่ขาวแบบนี้ค่ะ เครื่องตีอีกประเภทหนึ่งก็คือ stand mixer ค่ะ จะเป็นเครื่องแบบนี้ค่ะ ซึ่งเขาจะมีหัวมาให้ค่ะ สามหัวแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นหัวสำหรับการตีไข่นะทุกคน ตี sponge ตีชิฟฟ่อนนะคะ ใช้หัวนี้เนาะ หัวนี้สำหรับการตีเนยนะคะ ตีเค้ก butter buttercream อะไรพวกนี้ใช้หัวแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ หัวตะขอนะสำหรับการตีพวกขนมปังต่างๆนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ ของพี่ปูเนี่ยพี่ปูใช้ KitchenAid เนาะ อยู่ที่ประมาณโถเนี่ยประมาณ ห้า ลิตร มันก็จะมีแขนของเขาในการยกขึ้นนะ เวลาซื้อเครื่องแบบนี้พี่ปูแนะนำนิดนึงคือ เวลาเราตีเค้กเนาะ เราก็อยากให้ตัวใบพัดนะสัมผัส กับตัวนี้เค้กเอยเนยเอยเขาจะได้ไม่ตกตะกอนลงไปในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อเลือกซื้อให้มันแบบโบเขาเป็นหลุมขึ้นมาให้สัมผัสกับตัวตะกร้อนิดนึงนะ บางทีอ่ะเราตีเค้กนานเนาะอย่างตีเค้ก butter หรือใดๆก็ตามนะ เราใช้เวลาในการตีค่อนข้างนานนะ เครื่องเนี่ยควรจะไม่ร้อนนะทุกคน เพราะถ้าร้อนอ่ะมันจะส่งผลให้แกนตัวเนี้ยร้อนตามไปด้วยพอแกนร้อนตามสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนยของเราหรือใดๆก็ตามที่เราตีอยู่เนี่ยมันก็จะร้อนตามไปด้วย เวลาซื้อถามเขานิดนึงว่าเครื่องอ่ะตีได้นานเท่าไหร่เราก็แบบว่ามันจะร้อนที่นาทีที่เท่าไหร่ประมาณนี้นะคะเนาะตัวนี้สำหรับ stand mixer นะพี่ปูมองว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ากับเวลาที่เราใช้ในการทำเค้กอย่างตัว hand mixer นะบางทีเราต้องถือตลอดเนาะอย่างเครื่องนี้เราตีแล้วเราก็ทิ้งไว้แล้วเราก็เดินไปที่ไหนก็ได้ เห็นไหมคะว่าเลเวลในการตีของเขาเนาะก็จะแรงกว่าอย่างตัวนี้มี สิบ เลเวลนะคะ แล้วก็พี่ปูแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราจะเปิดปิดเครื่องนะคะ เปิดปิดทีละ step ทีละ step เนาะเร่ง speed เนี่ยเขาก็จะมีเฟืองของเขาเนาะถ้าเรากดแบบปรืดลูดไปทีเดียวเนี่ยมันทำให้เครื่องเราเสียง่าย อย่าลืมนะคะ คิดไว้ในใจตลอดเวลานะว่าต้นทุนของอุปกรณ์ก็คือกำไรของเราเช่นกันค่ะ เมื่อกี้คือตัว stand mixer แบบ ห้า ลิตรนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะที่แบบอยากจะขยายเนาะทำมาพอสักพักแล้วแหละอยากจะทำให้มากขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ พี่ปูก็แนะนำนะให้ซื้อแบบเครื่องตีที่มีขนาดใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ อาจจะเป็น สิบ ลิตร ยี่สิบ ลิตรก็แล้วแต่เลยนะ ซึ่งเครื่องตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เขาจะมี speed ความเร็วแค่ หนึ่ง สอง สาม เนาะ เราก็ต้องกะให้แบบเหมาะสมกับเค้กของเราที่เราตีด้วยนะคะ เวลาที่เราจะซื้อเครื่องตีนะคะ ให้เราเลือกซื้อตาม phase การทำงานของเรานะคะ ว่าเราอยู่ phase ไหนของการทำงานเค้กนะ ราคาคร่าวๆของอุปกรณ์นะคะ อย่างตัวนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพัน ได้เลยนะคะ ส่วนตัว stand mixer นะคะ ราคาก็มีตั้งแต่แบบว่า แปดเก้าพัน นะคะ จนถึง สองสามหมื่นเลยนะคะ แล้วก็เครื่องตีใหญ่นะ ถ้าเกิดไซส์ที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ราคาพวกนั้นก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น up นะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดนะ เช่น ถ้าเกิดคุณแบบว่าเป็นมือใหม่ แล้วคุณไปซื้อเครื่องตีที่มันใหญ่มาก เวลาที่เราตีปริมาณน้อยๆเนี่ย มันก็ไม่สามารถทำงานได้ถูกไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ เวลาเลือกซื้อเครื่องตีให้ดูปริมาณเตาของเราด้วยว่าเราอบได้เท่าไหร่ อย่างสมมุติถ้าเราซื้อเครื่องตีใหญ่มาเนี่ย แต่เตาอบเราเล็กนิดเดียวนะคะ มันก็ไม่ match กันใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเครื่องตี เตาอบแล้วก็ตู้เย็นต้องสัมพันธ์กันค่ะ วิธีการดูแลรักษาเครื่องตี อย่างเมื่อกี้พี่ปูบอกไปเนาะสำหรับเครื่อง stand mixer นะ เวลาเลื่อน step เนี่ยพี่ปูแนะนำให้เลื่อนทีละ step ทีละ step ทีละ step เนาะ เพราะเวลาที่เครื่องเสียบ่อยที่สุดก็คือตรงเฟืองตัวเนี้ยเขาจะเสีย เวลาที่เราปรับ step เนี่ยมันจะไม่แรงตามที่เราปรับนะคะ เราก็ต้องเรียกช่างมานะ เรียกช่างครั้งหนึ่งเนี่ยค่าใช้จ่ายต่ำๆมีแล้ว หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง take care รักษาเครื่องของเราด้วย อย่างถ้าเป็นเครื่องใหญ่นะคะ อันนี้ช่างแนะนำพี่ปูมานะ คือเครื่องใหญ่เขาใช้ไฟเยอะ เวลาที่เราหมุน step ต่างๆเนี่ยบางทีอ่ะมันแบบว่าไม่ลงล็อกไม่ลงจังหวะของเขา เครื่องมันก็จะค้างใช่ไหม มันก็จะอืดอืดมันทำให้การใช้ไฟเนี่ยมันกระตุก เขาแนะนำให้ปูทำเบรกเกอร์เนาะสำหรับเปิดปิดสวิตช์การทำงานนะ เพราะสวิตช์ที่เครื่องเนี่ยมันจะเสียค่อนข้างง่ายนะคะ พี่ปูสรุปแบบนี้ในการบำรุงรักษาที่พี่ปูใช้งานมา สิบ กว่าปีนะ หลักๆนะมันจะชอบเสียตรงหนึ่งแหละที่สวิตช์ speed ของมันใช่ไหมสองคือสวิตช์เปิดปิด และก็สามคือตัวหัวพวกนี้ค่ะ ที่มันจะชอบหักนะ เวลาที่เราใช้ผิดประเภท เช่น เราเอาอันนี้ไปตีเนยที่มันแข็งๆ มันก็หักได้ หรือเราตีไม่ถึงก้นแล้วเรามายกโถนะ โถมันจะสัมผัสกับตัวเหล็กตัวนี้นะทำให้พวกซี่ตะแกรงเนี่ยมันหัก ค่าใช้จ่ายพวกนี้ก็เกิดขึ้นนะคะ อย่างตัวนี้เนาะถ้าพังเนี่ยต่ำๆมี สองพัน บาทนะทุกคน และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นวิธีที่พี่ปูใช้ในการแบบเลือกซื้อเนาะในการ maintenance ต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เครื่องตีพี่ปูนะ สามารถใช้ได้นานเกิน ห้า ปีตลอดระยะเวลาที่ปูทำเค้กมา สิบ ปีนี้ค่ะ และถ้าใครนะคะอยากรู้ว่าพี่ปูมีวิธีการในการเลือกซื้ออุปกรณ์ในการทำเค้กแต่ละตัวยังไงนะคะ กดดูที่คลิปนี้ได้เลยค่ะ